ดาราดังหายตัวลึกลับปริศนาเป็นที่มาอันแสนเศร้าของเพลงนี้ เมื่อราวๆ 35 ปีที่แล้ว คือวันที่ 3 ธันวาคม 2530 ดาราชื่อดังท่านหนึ่งได้หายตัวไปอย่างลึกลับปริศนา เมื่อกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องที่เธอแสดงอยู่ไม่มีเงาของเธอไปปรากฏตัวตามนัด ต่อมาก็กลายเป็นข่าวครึกโครม ท่ามกลางการรอคอยลุ้นและหวังอย่างห่วงใยให้เธอปลอดภัยและกลับมา แต่เวลายิ่งทอดยาวเนิ่นนานออกไป ข่าวคราวร่องรอยก็ยิ่งจางคลายเงียบหาย ครอบครัวญาติมิตรของเธอย่อมเป็นทุกข์เป็นร้อนและเจ็บปวดกับเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่นามว่าชาลีอินทรวิจิตรศิลปินแห่งชาติ ซึ่งยามที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจนั้นเป็นคู่ชีวิตและสมรสกับดารานักแสดงหญิง นามว่าศรินทิพย์ศิริวรรณซึ่งหายตัวไปอย่างเป็นปริศนามืดดำมาจนทุกวันนี้ และครูชาลีอินทรวิจิตรท่านก็ได้ล่วงลับไปด้วยโรคชราในวัย 98 ปี เมื่อกลางดึกวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 เหตุการณ์ที่ดาราชื่อดังหายตัวลึกลับนี้เป็นที่มาของเพลงที่แสนเศร้าเปี่ยมความรักอาลัยอาวรณ์ไพเราะซาบซึ้งเพลงหนึ่งที่ครูชาลีอินทรวิจิตรได้กลั่นมาจากหัวใจเพื่อปูเรื่องราวแวดล้อมให้ผู้ที่อาจยังไม่เคยได้ยินข่าวนี้และทบทวนความจำของผู้ที่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ก่อนที่จะเล่าถึงตัวบทเพลงเราขอเล่าถึงเหตุการณ์ที่เป็นที่มาที่ไปของเพลงก่อนนะครับย้อนกลับไปเมื่อ 35 ปีที่แล้วประเทศไทยเคยมีนักแสดงลูกครึ่งผมดำที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการบันเทิงไทยในฐานะนักแสดงแถวหน้าการันตีรางวัลตุ๊กตาทองในปี 2525 และรางวัลตลกหญิงยอดเยี่ยมในปี 2529 ชื่อของเธอคือศรินทิพย์ศิริวรรณหรือไพลินคอลินสาวมากความสามารถที่ผู้คนรู้จักเธอในฐานะนักร้องของวงดนตรีกรมสรรพสามิตศรินทิพย์ศิริวรรณเกิดที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อปี 2469 คุณพ่อเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ส่วนคุณแม่เป็นคนไทยจบการศึกษาจากโรงเรียนผดุงดารุณีจากนั้นไปสมัครเป็นนักร้องวงดนตรีกรมสรรพสามิตที่นี่เองที่เธอได้พบรักกับชาลีอินทรวิจิตรนักแต่งเพลงชื่อดังแห่งยุคครูเพลงผู้มากความสามารถที่ช่วยกันฝ่าอุปสรรคในชีวิตต่างๆมาโดยตลอดและแต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยานับแต่นั้นเป็นต้นมาชาลีอินทรวิจิตรได้นำเธอไปฝากฝังกับอัด อรรถไกวัลวทีผู้จัดการคณะละครเทพศิลป์ซึ่งชักนำเข้าสู่วงการและตั้งชื่อให้ว่าศรินทิพย์ศิริวรรณได้แสดงภาพยนตร์เรื่องโรงแรมนรกเป็นเรื่องแรกในปี 2497 ก่อนจะโลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์มชั่วเวลาหนึ่งเรื่องราวชีวิตที่ยากลำบากของศรินทิพย์ช่วงปี 2486 ถึง 2487 ก่อนจะได้พบกับชาลีอินทรวิจิตรเคยถูกสร้างเป็นละครวิทยุจนโด่งดังชื่อเรื่องว่าม่านน้ำตาและนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์กำกับโดยเนรมิตนำแสดงโดยเพชรราชวราชรับบทเป็นศรินทิพย์วิไลวรรณวัฒนพานิชรับบทเป็นแม่และอนุชารัตนมานรับบทสามีเก่าของศรินทิพย์เข้าฉายที่โรงภาพยนตร์คาเท่เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2505 ปรากฏว่าอำนวยกลัดนิมิและศรินทิพย์ถูกสามีเก่าของเธอฟ้องหมิ่นประมาทจนเป็นเรื่องราวโด่งดังคดีนี้จบลงโดยศาลไกล่เกลี่ยผู้กำกับยินยอมประกาศขอขมานายจำเนียร รัศมีทางหน้าหนังสือพิมพ์จากเหตุการณ์ครั้งนี้ชาลีอินทรวิจิตรได้แต่งเพลงชื่อไม่อยากให้โลกนี้มีความรักขับร้องโดยสวลี ผกาพันธ์เพื่อเตือนใจว่าในโลกของความรักไม่มีทุกข์หรือสุขที่จะอยู่จีรังในความสัมพันธ์ไปตลอดศรินทิพย์มีชื่อเสียงว่าเป็นนักแสดงคู่บุญของรัฐเปสตันยีจากภาพยนตร์เรื่องโรงแรมนรกและแพรดำซึ่งต่อมาได้สร้างชื่อและผลักดันให้เธอได้รับบทหม่อมแม่ในละครบ้านทรายทองปี 1979 ซึ่งถือเป็นช่วงขาขึ้นในอาชีพการแสดงของเธอระยะหลังเธอหันมาแสดงละครโทรทัศน์และเป็นดาราหน้าตายไม่ค่อยยิ้มบทที่ได้รับส่วนใหญ่จะเป็นบทแม่และบทบาทอันเป็นที่จดจำมากที่สุดเรื่องหนึ่งคือหม่อมแม่ของคุณชายกลางในเรื่องบ้านทรายทองฉบับจารณีสุขสวัสดิ์
พอเจต แก่นเพชร
ขณะที่ชีวิตของศรินทิพย์กำลังจะดีขึ้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเรื่องราวเกิดขึ้นในวัย 61 ปีของเธอวันที่ 3 ธันวาคม 2530 ที่เธอจะต้องเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอีจู้กู้ปู่ป้าซึ่งกำกับโดยกำธร ทัพคัลไลยแต่จู่ๆศรินทิพย์ก็มาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยผู้สื่อข่าวรายงานจากการสัมภาษณ์หลานสาวของเธอได้ความว่า 2 ทุ่มเศษของวันที่ 2 ธันวาคม 2530 ศรินทิพย์นั่งแท็กซี่จากบ้านไปห้างเดอะมอลล์รามคำแหงเพื่อพบกับชายที่อ้างตัวว่าชื่อจำนงเพื่อพูดคุยตกลงเรื่องค่าตัวในการถ่ายแบบปฏิทินปีใหม่ซึ่งจำนงบอกกับเธอว่ามีดาราดังมาร่วมถ่ายแบบมากมายและศรินทิพย์จะได้ค่าเหนื่อยราวๆ 10,000 บาทซึ่งณขณะนั้นถือว่าเป็นเงินก้อนที่ไม่น้อยทีเดียวและนี่ก็คือข้อมูลที่สามีและคนในบ้านได้รับรู้ก่อนที่เธอจะหายตัวไปคืนนั้นศรินทิพย์ไม่ได้กลับบ้านและคนในบ้านก็ไม่ได้สนใจเนื่องจากอาชีพนักแสดงการกินการนอนอยู่ในกองถ่ายเป็นเรื่องปกติธรรมดาจนกระทั่งบ่ายวันรุ่งขึ้นทุกคนจึงได้รับรู้ถึงความผิดปกติเมื่อกำธร ทัพคัลไลยผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องอีจู้กู้ปู่ป้าได้โทรศัพท์มาถามหาศรินทิพย์เนื่องจากมีคิวถ่ายภาพยนตร์ตั้งแต่เช้าแต่เธอยังไม่มากองถ่ายจนต้องพักคิวถ่ายรอเธอแค่คนเดียวข้อเท็จจริงจากปากของผู้สร้างหนังทำให้คนที่บ้านร้อนใจมากทุกคนทราบดีว่าศรินทิพย์เป็นคนตรงต่อเวลารักงานแสดงภาพยนตร์ไม่มีทางที่เธอจะทำตัวเหลวไหลอย่างที่กำลังเกิดขึ้นที่สำคัญไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนศรินทิพย์จะแจ้งความเคลื่อนไหว ให้ทางบ้านทราบตลอดไม่เคยเงียบหายไปนานอย่างที่เป็นอยู่ดังนั้นการหายตัวไปครั้งนี้จึงผิดปกติวิสัยจากที่เคยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาลีอินทรวิจิตรสามีทุกข์ร้อนใจเหลือคณานับพอสอบถามใครๆก็ไม่รู้จักจำนงชายคนที่ว่าจ้างถ่ายแบบปฏิทินก็ยิ่งสร้างความร้อนรุ่มใจให้กับชาลีและครอบครัวยิ่งขึ้นกระทั่ง 48 ชั่วโมงผ่านไปญาติจึงเข้าแจ้งความคนหายหลังจากนั้นก็เริ่มตรวจสอบไปตามบ้านญาติพี่น้องเพื่อนสนิทสอบถามไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วกรุงเทพและปริมณฑลสุดท้ายก็ไม่มีร่องรอยให้ติดตามค้นหาได้อีกต่อไปเบื้องต้นตำรวจสน.หัวหมากสันนิษฐานว่าดารารุ่นใหญ่อาจถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาเนิ่นนานออกไปก็ไม่พบการข่มขู่หรือเรียกร้องค่าไถ่ใดๆทั้งสิ้นเมื่อประเด็นจับตัวไปเรียกค่าไถ่ตกไปตำรวจก็มุ่งสอบประเด็นการงานความขัดแย้งส่วนตัวและชู้สาวเพื่อหาความเป็นไปได้ในการหายตัวไปครั้งนี้โดยคิดในแง่ร้ายที่สุดว่าอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางข่าวการหายตัวไปของศรินทิพย์ศิริวรรณเป็นข่าวโด่งดังทางหน้าหนังสือพิมพ์และส่งผลกระทบไปถึงวงการหนังไทยในขณะนั้นโดยเฉพาะเรื่องที่เธอรับงานแสดงเอาไว้และถ่ายค้างอยู่บางเรื่องรอไม่ไหวต้องรื้อบทเปลี่ยนตัวแสดงซึ่งนับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะในเวลาต่อมาศรินทิพย์ก็ยังไม่ปรากฏตัวมาจนถึงทุกวันนี้มีข่าวหนาหูว่าป้าถูกอุ้มหายไปเพราะเป็นคนตรงพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนครั้งหนึ่งเคยพูดถึงผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงคนหนึ่งซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้ป้าถูกอุ้มหายไปก็ได้ระหว่างการรอคอยของญาติพี่น้องและครอบครัวจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีมีข่าวลือกระเซ็นกระสายออกมาอยู่เป็นระยะระยะว่ามีคนพบเห็นเธออยู่ที่โน่นบ้างอยู่ที่นี่บ้างแม้จะเป็นความหวังอันน้อยนิดและริบหรี่ญาติพี่น้องก็ไปสืบตามหาตามเบาะแสที่ได้มาแต่ทว่าสุดท้ายแล้วข่าวลือก็เป็นเพียงข่าวลือคือไม่มีมูลความจริงศรินทิพย์ยังคงเป็นเงาให้ผู้คนติดตามค้นหากระทั่งเวลาผ่านไป7ปีวันที่2ธันวาคม 2537 ทางการก็จัดให้เธอเป็นบุคคลหายสาบสูญถาวรแรกๆยังมีความหวังอยู่พอนานๆไปก็เริ่มหมดหวังจน20ปีให้หลังเราก็ไม่เหลือความหวังอะไรอีกแล้วโชคดีหน่อยที่ปัจจุบันมีการทำซีดีหนังที่ป้าเคยแสดงออกมาจำหน่ายเราเลยได้เห็นผลงานป้าบนแผ่นฟิล์มอีกครั้งก็ยังดีนะที่คนยังจำป้ากันได้อยู่หลานสาวของดารารุ่นใหญ่ศรินทิพย์กล่าวการที่ศรินทิพย์ศิริวรรณหายสาบสูญไปตลอดกาลทำให้ชาลีอินทรวิจิตรรู้สึกเหมือนกับถูกพรากลมหายใจของชีวิตไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครูชาลีเฝ้ารอคอยการกลับมาของภรรยาทุกขณะทุกเวลาแต่สิ่งที่ท่านเฝ้ารอแล้วรอเล่าผ่านไปด้วยความเจ็บปวดแม้กระทั่งข่าวต่างๆที่ท่านได้รับก็ล้วนแต่เป็นเพียงข่าวลือทั้งสิ้นในที่สุดท่านก็แต่งเพลงเมื่อเธอจากฉันไปที่ร้องโดยพรพิมลธรรมสารเพื่อเป็นหลักฐานโดยประจักษ์ว่ายังคงคิดถึงและรอคอยการกลับมาของคนรักอยู่เสมอเมื่อเธอจากฉันไปฉันมองใบไม้ที่ปลิวร่วงไปแทบจะทุกใบไร้ทิศไร้ทางดังใจฉันเหงาไปทุกอย่างมีหนทางใดบ้างทอดไปถึงเธอคงได้ยินหัวใจไหวๆปีกจะบินไปหาเธอคงมีวันพบเจอถึงแม้สุดไกลจะไปหาเธอจนได้เมื่อเธอจากฉันไป ฉันเองเข้าใจเธอมีสิทธิ์ไปห้ามเธอมิได้ขอให้โชคดีอยู่ตรงนี้ฉันมีเธอใกล้ในหัวใจตรงที่สุดจะงดงามเธอคือลมหายใจรักและห่วงใยอาลัยคล้อยตามมีสิทธิ์เพียงถามความทุกข์และสุขใจในความหวังดีมีให้จึงรักเธอฝังใจปิดเปลือกตาคราใดภาพรักซับซ้อนเลือนพร่าพาไว้วันยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งใจหายนี่คือเนื้อเพลงเมื่อเธอจากฉันไปซึ่งครูชาลีใช้ทำนองเพลง Aubrey ของเดวิดเกสแห่งวง bread มารองรับเนื้อร้องที่หวนซึ้งอาลัยขับร้องต้นฉบับโดยพรพิมลธรรมสารต่อมาครูชาลีให้คุณอรวีสัจจานนท์ร้องเพลงนี้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2552 ในงานคอนเสิร์ตที่นี่มีเพลงที่นี่มีรักณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและอรวีสัจจานนท์ก็ได้นำเพลงนี้มาบันทึกเสียงวางจำหน่ายด้วยลองหาเพลงนี้เปิดฟังและซึมซับความไพเราะกินใจของถ้อยคำที่ครูชาลีสกัดกลั่นมาจากวิญญาณก็ว่าได้นะครับในหนังสือบันเทิงบางทีที่ครูชาลีเขียนได้มีบางประโยคที่สะท้อนถึงความรู้สึกของท่านต่อเหตุการณ์นี้ว่ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินหายไปจากชีวิตผมในวันนั้นจนถึงวันนี้ 9 ปีเต็มๆแล้วอย่างน้อยผมก็มีรักแท้ให้กับเธอจะลบเธอออกจากหัวใจจากความรักอาลัยเหมือนลบโปรแกรมคอมพิวเตอร์คงไม่ได้หรอกแม้ปลายลมหายใจที่หมอใช้คมมีดกรีดความตีบตันเพื่อชะลอชีวิตผมยังไม่สำคัญเท่าบทเพลงนิรันดร์แห่งหัวใจที่ผมมีต่อเธอเพลงเมื่อเธอจากฉันไปอาจจะไม่ใช่เพลงดังทั่วประเทศเหมือนเพลงอื่นๆที่ครูชาลีอินทรวิจิตรประพันธ์ฝากทิ้งไว้อาทิเช่นเพลงสดุดีมหาราชาแสนแสบท่าฉลอมสาวนครชัยศรีทุ่งรวงทองมนรักดอกคำใต้แม่กลองเรือนแพจำเลยรักบ้านทรายทองเป็นต้นแต่เพลงเมื่อเธอจากฉันไปก็เป็นบทเพลงที่บันทึกความรู้สึกต่อหญิงอันเป็นที่รักแบบตรงๆที่สุดเป็นตัวแทนแห่งความทรงจำที่ยังอมตะแม้ตัวท่านจากไปแล้วถือว่าเป็นบทเพลงในตำนานอีกเพลงหนึ่งยิ่งเมื่อได้ฟังที่มาที่ไปแล้วการฟังเพลงนี้ก็ยิ่งมีความหมายประทับใจซาบซึ้งยิ่งขึ้นใครยังไม่รู้จักเพลงนี้ฟังคลิปจบไปฟังดูนะครับอาจมีน้ำตาซึมใครเคยฟังแล้วลองฟังอีกครั้งหนึ่งจะเพิ่มความซึ้งขึ้นอีกมากมาย